ต่อไปค่ะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะ 7 วันข้างหน้า คนที่เกิดวันพุธกลางคืนจะเจออะไรบ้างค่ะ หยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ 9ไม้ค่ะ ใบที่2ค่ะ 4ถ้วยค่ะ ใบที่3ค่ะ 8ถ้วยค่ะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ 7 วันข้างหน้าของคุณใบแรกเป็น9ไม้หมายความว่าช่วงเวลานี้ของคุณเนี่ยถ้าเป็นคนที่อยู่ในวัย ทำงานนะคะ การงานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมีเรื่องให้คุณต้องรู้สึกท้อถอยนะคะคิดเยอะ หรือไม่ก็เป็นงานที่มีความยากลำบากมีอุปสรรคมากนะคะทำให้คุณเนี่ย ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ย จะทำงานนี้สำเร็จหรือเปล่านะคะ ส่วนคนที่อยู่ในวัยเรียนนะคะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ของคุณเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมมันเรียนหนักอย่างนี้ การเรียนก็ ทำไมถึงขยันแล้วก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะมันมีแต่เรื่องให้คุณรู้สึกท้อแท้นะคะ 4ถ้วยนะคะหมายความว่าใน7วันข้างหน้าของคุณเนี่ยสิ่งที่คุณคิดที่จะอยากจะได้มาเนี่ยคุณก็จะไม่ได้นะคะแต่ อะไรที่คุณไม่อยากได้คุณจะได้มานะคะเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดหวังอะไรแล้วเนี่ยถ้าหวังมากเกินไปคุณก็อาจจะผิดหวังได้นะคะ ส่วน8ถ้วยนะคะหมายความว่าช่วงเวลานี้ของคุณเนี่ยคุณอาจจะ ต้องห่างเหินกับคนที่คุณรักนะคะไม่ว่าจะเป็นห่างเหินจากพ่อแม่หรือคนรักก็ตามนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการ เดินทางเลยต้องห่างเหินกันนะคะ ใน7วันข้างหน้าของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ถ้าอยู่ในวัยเรียนนะคะก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ของคุณอ่ะคุณอาจจะมีความรู้สึกการเรียนของคุณมีอุปสรรคนะคะทำให้คุณรู้สึกท้อถอยท้อแท้นะคะแต่ก็พยายามนิดนึงค่ะ พยายาม คิดในแง่บวกเข้าไว้นะคะแล้วคุณจะผ่านพ้นปัญหาของคุณได้ค่ะส่วนคนที่อยู่ในวัยทำงานนะคะช่วงนี้ของคุณคุณอาจจะมีงานที่ค่อนข้างเยอะหรือว่าอาจจะยากนะคะทำให้คุณรู้สึกท้อแท้ท้อถอยนะคะทำให้คุณเนี่ย รู้สึกว่า อะไรมันก็ทำให้คุณเนี่ยลำบากไปหมดนะคะแต่ว่า ถ้าเกิดคุณมองในแง่บวกนะคะ คุณสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหานี้ได้แน่นอนค่ะ แต่ สิ่งที่คุณคิดหวังใดๆไม่ว่า จะเป็นเรื่องโชคลาภหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยไม่ต้องอย่าคาดหวังอะไรเยอะนะคะหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเรียนก็แล้วแต่นะคะ ขอให้คุณเนี่ยอย่าคาดหวังมากเกินไปนะคะ เอาให้พอดีพอดีค่ะคุณจะได้ไม่ผิดหวังนะคะ ส่วนคนที่ทำงานอยู่นะคะช่วงเวลา7วันนี้ของคุณคุณอาจจะแบบ ห่างเหินจากคนที่คุณรักได้นะคะเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าการทำงานของคุณเองนะคะอาจจะมีการเดินทางหรือว่า คุณอาจจะต้อง มีงานที่ต้องรับผิดชอบที่ ค่อนข้างที่ต้องออกเช้าแต่ว่าคนในครอบครัวของคุณเนี่ยเขายังไม่ตื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าคุณอาจจะกลับดึกแล้วเขาก็นอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ไม่ต้องกังวลค่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ชีวิตก็จะ balance ค่ะ ส่วนคนที่อยู่ในวัยเรียนนะคะช่วงนี้ของคุณคุณอาจจะทำงานกิจกรรมหรือว่าทำงานกลุ่มหรือเรื่อง ค่ำเคร่งในเรื่องของการเรียนนะคะทำให้อาจจะไม่ได้เจอคนที่คุณรักได้ค่ะ ก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ถ้าถูกใจกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ